พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ฝากพระธรรมกับพระวินัยไว้เป็นตัวแทนพระองค์ เมื่อก่อนปรินิพพานไม่ได้ฝากคนใดคนหนึ่งเป็นผู้แทนศาสนา ฝากพระธรรมวินัยเป็นผู้แทนพระศาสนา เพราะฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติได้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย หรือสอนถูกต้องตามพระธรรมวินัย ต้องเรียนพระธรรมวินัย ผ่านภาษาบาลี เพราะการสังคายนาพระธรรมวินัยนั้นใช้ภาษาบาลีเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ภาษาบาลีคนจะรู้พระธรรมวินัยได้ต้องเรียนภาษาบาลี จึงมีความจำเป็นทุกยุคทุกสมัย การเรียนภาษาบาลีนั้นเป็นการสืบทอด สืบสานและสืบต่อปณิธานของพระพุทธเจ้า นำธรรมะนำวินัยไปสู่มหาชน เป็นหน้าที่ของพระ พระจะต้องศึกษาเล่าเรียนเพียรปฏิบัติด้วยตนเองแล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนา พระศาสนาจะอยู่มั่นคงไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการหนึ่งการศึกษา พระธรรมวินัยที่ชัดเจน สอง เรียนรู้พระธรรมวินัยไม่ชัดเจน ไม่นำพระธรรมวินัยมาปฏิบัติ สามไม่นำพระธรรมวินัยมาพิจารณาให้ถ่องแท้ และไม่เผยแผ่พระธรรมวินัยแก่ผู้อื่น เพราะฉะนั้นการเผยแผ่ที่ถูกต้องย่อมมาจากการเรียนที่ถูกต้อง ทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้ว จนถึง สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ต้องเรียน และอีกประมาณเป็นพันปีต้องเรียนเหมือนกัน